ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ FC ของดวงดี Bright TV Bright Today ทุกท่าน ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังตรงนี้นะครับว่า ใครเนาะใครนะครับชอบบอกว่าเศรษฐี อยู่ดูไบ <laughs> อยู่ที่ไทยนี่แหละจ้า 5 ลัคนาราศีดวงเศรษฐีเปล่งประกาย ฟังไม่ผิดครับ 5 ลัคนาราศีดวงเศรษฐีเปล่งประกาย ลัคนาราศีที่หนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู อันนี้ยืนหนึ่งมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังรวยต่อเนื่อง ดาวเจ้าตัวไปเป็น เกษตราธิบดี เป็นปัญจมหาบุรุษโยค เป็นโยคเกณฑ์พิเศษตามโหราศาสตร์พราตายฮินดู แล้วก็ไปเป็นตำแหน่งนี้ด้วย ไปเป็นปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย แค่นี้ยังไม่พอ ตอนนี้อยู่กับดาวศุกร์มหาอุดอีกต่างหาก ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ยังไม่พอ ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอีก ธนูเป็นลัคนาราศีหนึ่งเลยที่ดวงเศรษฐีเปล่งประกาย <coughs> โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ดวงเศรษฐีเปล่งประกายจริงๆ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีที่สองนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาอยู่ ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ไปโยกหน้า ดวงเศรษฐีก็เปล่งประกายอีกเช่นกัน ลัคนาราศีต่อไปนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคทับลักษณ์อยู่กับดาวศุกร์ ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนลาภ เงื่อนไขแค่นี้รอบวงโคจรแค่นี้ก็บอกได้ชัดเจนแล้วว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐี ดวงเศรษฐีเปล่งประกาย ลัคนาราศีต่อไปนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุม นะเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีธนู
มังกรค่ะ
มังกร
แล้วก็มีนค่ะ
มีนแล้วก็กุมกุมเนี่ยดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่เรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดี มันจะไม่รวยได้ยังไงเล่ายังไงมันก็ต้องรวยอยู่แล้วล่ะถูกไหม และลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุด นั่นก็คือชาวลัคนาราศีลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศี <laughs> ลุ้นลัคนาราศี กรกฎ กรกฎเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะ make money ได้ดีมากเงินทองไหลมาเทมา ฉะนั้นที่ผมพูดถึงตรงนี้คงไม่ผิดนักนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครบอกเศรษฐีจะอยู่ดูไบเสมอไปอยู่ที่ไทยก็มีก็5ลัคนาที่บอกไงล่ะ นะทวนนะธนูมังกรมีนกุมแล้วก็กรกฎ ยิ่งในช่วงนี้ด้วยเนี่ย ช่วงเนี้ยพฤษภามิถุนาเนี่ยโอ้โห ราศีแจ่มจรัสโอกาสที่เงินทองจะไหลมาเทมามันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับ5ลัคนาราศีนี้ ใครนะครับที่ติดตามนะครับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยกับทางช่อง Bright Today Bright TV มาโดยตลอดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างไว้เลยเพราะว่า ท่านจะได้รับชมรับฟังสาระความรู้ความบันเทิงดีๆก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่อยากจะดูดวงนะครับกับ นักพยากรณ์อาจารย์ที่เก่งๆของ Doduangd ติดต่อไปหลังไมค์ได้เลยมีนักพยากรณ์เก่งๆมากมายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็เป็น1ใน5เศรษฐีที่ผมบอกไว้ตรงนี้โชคดีครับ